อ่าวันนี้เราพาเด็กๆมาดูเต็นท์
เพิ่งกินข้าวเสร็จอิ่มมาก
อันนี้สี่คนหนึ่งห้องนอน
อันนี้อันนี้เต็นท์แบบว่า
ปิดใส่แมสดีๆ
เท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ ถ้าแบบใช้เสาสี่พันแปด
ใส่แมสดี
แบบใช้เสาสี่พันแปด
มาดู
อันนี้เจ็ดพันห้าอ๋อรวมกันสี่พันแปดกับเจ็ดพันห้าคือมันมีสองตอนนะคะ เนี่ย เราพามาดูเต็นท์ที่ Decathlon นะเดี๋ยวเผื่อว่าเราจะไปกางเต็นท์กัน โอ้ นี่ อันนี้ อันนี้นอนคนเดียว นอนคนเดียวเจ็ดพันห้า
แต่น้องซินไม่กล้านอนคนเดียวนะ
อ่าไม่กล้านอนคนเดียว
ต้องมีคนเอะ
อ๋อต้องมีคนเอเออ่ะ อันนี้เก้าอี้เก้าอี้นั่งตั้งแคมป์เดี๋ยวเราอาจจะแบบว่าพาเด็กๆไปตั้งแคมป์กันนะ เออ
อุ้ยใครอ่ะ
นี่นี่น้องซีมาดูอันนี้เร็ว เต็นท์นี้ก็ดีนะ เอ้ยเดี๋ยวร้อน
มาถ่ายรูปหน่อย
เท่าไหร่ อ่ะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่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 มีรถเข็นแบบนี้ด้วย อันนี้รถเข็นของเวลาเราไปแบบ แคมปิ้งอ่ะเออ
รถรถเข็นเด็ก
รถเข็นเด็กเอาเด็กลงไป รถเข็นของสามพันถ้าแบบนี้จะสี่พัน น่าจะใหญ่กว่าอันเนี้ย อันนี้น่าจะใหญ่กว่า มีกระเป๋าให้ด้วยเหรอ อ่ะ อันนี้สามพันแปดตัวนี้กลางอัตโนมัติสามพันแปด
ตัวนี้ work นะกางง่ายหน่อย
อืมโอ้ยแล้วก็ที่นอนเป่าลมด้วย อันนี้น่าจะแบบเหมาะสำหรับสองคน อ่ะ นี่แล้วก็ อันนี้อันนี้คนเดียวลูกอันนี้คนเดียว คนเดียวพันสอง อืมคนเดียวพันสองก็ประมาณนี้นอนอย่างเดียว อ่ะ โอ้ย เขาบอกเต็นท์นอนคนเดียวนะลูกเข้าไปสองคนเลยเหรอลูก อันนี้ อ้าวก็นอนได้สองคนอยู่นะนี่ อ๋อคนที่สามโอ้ไม่ได้แล้วเหรอลูก อันนี้ประมาณสักสามคนได้
อันนี้สามคน
อืม อันนี้สองพันสามแต่ว่าเป็นแบบ
ค่ะ
ไม่อัตโนมัตินะกลางเอง
มามา
อืม
มามามา
อืม อ่านอนนอนนอนอยู่นี่แล้วกันนะลูกนะ อ่าน้องซิน ไปแล้วบ๊ายบายปิดดีกว่า <laughs> เอาไป ซื้อเต็นท์ไปนอนไปกางเต็นท์กันไหมอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยหายใจไม่ออก เอาไปดูเต็นท์อื่นด้วยเร็ว อ่ะเดี๋ยวมาม่าพาเดินดูเต็นท์นะ นี่เราอยู่ที่ Decathlon ตรงรามคำแหง โหอันนี้ใหญ่ ใหญ่มาก อ่ะ อันนี้ อันนี้นอนได้ทั้งครอบครัวเลย พ่อแม่ลูก อันนี้อยู่ที่ห้าพันสาม เป็นแบบอัตโนมัติกางเองอัตโนมัติ อ่า อันนี้อยู่ที่สามพันสองคน อุ้ยตรงนี้เขาจะแบบเหมือนแบบ วางของตรงนี้ได้เนาะ โซนตรงเนี้ย เอาไว้วางของได้ แล้วก็ปิด แล้วก็นอนอีกข้างในอีกชั้นหนึ่ง มีประตูสองชั้นนะอันนี้ นี่ เต็นท์ใหญ่ๆก็มี อ่ะ อ่ะไป
เดี๋ยวซื้ออยากได้แบบหายใจเลย
โอ้ย อันนี้ อันนี้ ดูดูสิ นี่นี่นี่ บอร์ด บอร์ดเอาไว้ลอยบนน้ำไงลอยในน้ำนี่ มีเป็นของนางเงือกด้วย อันนี้ม้าน้ำ ไหนลูก หน้ากากสน็อกเกิล นี่ไงหน้ากาก หน้ากากที่ว่าเด็กๆใส่ครอบไปทางหน้าได้เลยเนี่ย เนี่ยลูก เนี่ยแล้วก็มี
อยากได้
มีที่แบบว่าหายใจทางนี้ก็คือลงไปดำน้ำดูปะการังได้เลย โอ้โห ดีจังเลย ป๊าป๊าหายไปไหนแล้วไปดูสิ แอบแอบไปหาป๊าป๊าเร็ว ไปจ้าเอ๋ป๊าป๊าเร็ว ไม่ต้องจ้าเอ๋แล้วป๊ามาแล้ว เนี่ยเนี่ยชุดของเขาเลยเนี่ยห้าห้าร้อยห้าสิบเนี่ยก็คือ
นี่ไง
สน็อกเกิลขึ้นมาด้วยแล้วก็หน้ากาก เนี่ยแบบนี้เลย
มาม่าต้องเป็นแบบนี้
เออ หน้ากากอันนี้ธรรมดาสองร้อย อันนี้สองร้อยนี่เป็นสีสีพาสเทลเลยอ่ะ เป็นพาสเทลเลย แหว่
ใหญ่เกินไปไหม
แหว่
ใหญ่เกินไปไหมอ่ะ
ไม่ลูกมันปรับได้เนี่ยสายมันปรับได้ เอาป่ะ
เป็นอันนี้
อันนี้เป็นอุปกรณ์เล่นในน้ำนะลูกเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราก็ตั้งไว้ในน้ำเนี่ยแล้วมันก็จะเป็นโค้งๆกลมๆแบบอันเนี้ยลูก อยู่ใต้น้ำเนี่ยเราก็ ว่ายน้ำลอดไป เออว่ายน้ำอ่ะเออบุ้ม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  <laughs> นี่ชุดว่ายน้ำเยอะแยะเลย
วันนี้สิ
<laughs> นี่ชุดว่ายน้ำก็เยอะแยะเลยลูก เต็มเลยชุดว่ายน้ำ เนี่ยมีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่บิกินี่ก็มีนี่ มีบิกินี่ด้วย ฮะ เอออาตีลูกบอล
เบาๆหน่อยผม
บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ จะเจอกันใหม่นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องพี่เซียนกับน้องซินด้วยนะคะ
Fly shoe, flies in the buttermilk Shoo fly shoo, flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my.